พี่ดุยรู้ไหมว่า
ว่า
พี่บุ๊กกับพี่เบบี้อ่ะถึงเขาจะเป็นคู่จิ้นกันอ่ะแต่แบบเวลาเรามองอ่ะมันจะไม่ใช่คู่จิ้นอ่ะ
มันเป็นคู่จริงใช่ไหม
ยินดีต้อนรับพี่บุ๊กแล้วก็พี่เบบี้ไม้ด้วยนะคะวันนี้มาเป็นคู่เพราะเขาเป็น
คู่จิ้นกันค่ะคู่จิ้นกันค่ะคู่จิ้นกันค่ะ
คู่จริง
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 ทำไมพี่บุ๊กหน้าคล้ายพี่เบบี้คะ
เนื้อคู่หรือเปล่า
ทำไมพี่ลี่หน้าคล้ายพี่บุ๊กคะ
ไม่
ไม่
แล้วน้องปูมาเองละ
นักหมาน้อง
ลิลลี่ชวนคุย ดุกดุยชวนกิน มาสิมาชิม ฟินฟินกันไป พาร้อยพาหาละลาใบใจ มากินได้กันไหมอะอิ่มไปด้วยกัน
อยากกินหรือว่าอยากคุยอยากดูดุกดุยหรือดูลิลลี่พวกเราสองคนคู่สีปาไปทุกที่ไปทุกอำเภออยากรู้ทุกความอร่อยหรือเรื่องเมามอยมาดูสิเตอจะพาทุกคนไปเจอลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกิน อร่อย สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการลิลลี่ชวนคุย
ดุกดุยชวนกินค่ะ
เย้ ตอนนี้นะคะเราดำเนินรายการมาถึง EP ที่
26 ค่ะ
26 แล้วนะคะ แล้วก็ที่พี่ดุ๋ยห่างหายไปอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าพี่ดุ๋ยไปไหนนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นบ้างแล้วบางส่วนเพราะพี่ดุ๋ยเนี่ยย่อมไปมีแฟนค่ะย่อมไปมีแฟนซึ่งอาจจะไปแต่ง
ยกไปมีลูกไง
มันไงซึ่งแต่งงานไงซึ่งตุ้มน้องไงซึ่งน้องใต้มือคนเดียวอ่ะ
พี่กลับมาแล้วนะ
เชื่อว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่เนี่ยก็คือคิดถึงพี่ดุยเหมือนกันเพราะว่าพี่ดุยเนี่ยไม่ทำงานตรงค่ายเราตรงเนี้ยประมาณ 3-4 เดือนเนาะถ้ารวมๆแล้วตั้งแต่เต้นล่าสุดอะ
เดือน
ตุลา
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่ดุยหายไป 4-5 เดือนเลยแหละก็ตอนนี้นะพี่ดุยกลับมาแล้วแล้วก็พี่ดุยจะถ่ายรายการลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกินกับหนูแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องอยากกินหน้าลูกพี่ดุยอะ
ลูกพี่ดุยนอนอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวตื่น <laughs> แล้วตอนนี้ข้อ
อะไรคะข้ออะไร
ข้อมาพบกับเมนูอาหารที่เราจะกินวันนี้
โอเค ต้องขอบคุณอาหารจากร้าน
ยงหงอะไรก็
ยงหงด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอบคุณ ร้านอาหารยงฮงนะคะอยู่ที่สี่แยกชวนปรีดาอำเภอเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเอง
ใช่นครศรีธรรมราชใช่ค่ะอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะ
ร้านอะไรนะ
อุดหนุน
ร้านอะไรนะ
ยงฮงค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไปดูอาหารของเรากันเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตาอาหารของพวกเรา
อะไร มีอะไรบ้างคะ
นี่ปลาสามรสค่ะ
รสอะไรบ้างอ่ะ
รสตุ๊กตุ๊กรสอีแตน
โอ้ย
รสเบน
พี่ดุ้งเหมียวเล่นมุกอะไรไม่รู้
แล้วข้อนี้มีต้มขาหมูค่ะ
ขาหมู
ขาหมู
ขาหมูตุ๋นไหมอะพี่อะ
ใช่ข้าวหมูตุ๋น
เมื่อน่ะเวลาโต๊ะจีนบ้านเรามันจะมีนะกาม่วนไอ้นัว
ใช่ใช่ ถึงก็เก่งขัวหมู
ขัวหมู
ใช่ถึงก็ปักนอก
ปักนอก
ปักนอกค่ะ
ปักอะไรนะ
ปักนอก
อะ
นอก <laughs> แล้ววันนี้ก็มี
แขกรับเชิญ
แขกเชิญใช่
สุดพิเศษ
เป็นใครไม่ได้
เพราะว่าเขาบังคับมา แขกรับเชิญสุดพิเศษของพวกเราเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวซะด้วย
ใช่มา 2 3 4 5 6 7 8 9คน
เพราะเขาเป็น อะไรกัน
คู่จิ้นกันค่ะ
คู่อะไรนะคะ
คู่จิ้นค่ะ
โอ้ยแขกรับเชิญพร้อมแล้วยัง
พร้อมยังเอ่ย
น้องต้องย้ายโต๊ะก่อนเพราะว่าเขามาเป็นคู่เขาต้องนั่งข้างกันพี่ดุย
มาเป็นคู่ ค่ะ
น้องรู้สึกห่างๆกับพี่ดุยเกินอ่ะ
ใช่
พี่ดุยต้องยับไปเลยน้องอีนั่งนี่
ยับเลยเหรอ
น้องอีนั่งนี่กันพี่ดุยยับไปเลยดิ
ถึงมันยับปืนนี่กล้อง
ยับไปไม่ฉันยับเตะจานบอก
เอา
ดังๆนะ
เธอไปกินตรงนี้ใช่ไหม
มัน
แล้ววันนี้ก็ไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษเลยค่ะ
พบกับพี่
บุ๊กเบบี้ไมค์บัตเตอร์ไฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 นั่งเลยนั่งเลย เราจะนั่งกันแบบอึดอัดเพราะเราต้องการความอบอุ่นวันนี้
ใช่ฝนตกไงเราต้องการความอบอุ่น
ยินดีต้อนรับพี่บุ๊กแล้วก็พี่เบบี้ไม้ด้วยนะคะวันนี้มาเป็นคู่เพราะเขาเป็น
คู่จิ้นกันค่ะคู่จิ้นกันค่ะคู่จิ้นกันค่ะ
คู่จิ้น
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 เมื่อกี้เราก็ให้ดูหน้าตาอาหารของวันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับอาหารวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาจากร้าน
ยงหงค่ะ
ยงหงโอ้โหยงหง
ยงหง
ยงหงค่ะ
ก็ต้องขอบคุณอาหารหน้าตาดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาชิมกันด้วยว่าอาหารร้านยงหงเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ใช่
เราไม่อยากรอแล้วอ่ะ
ใช่เดี๋ยว
หิวแล้ว
เดี๋ยวพี่ตักข้าวให้นะ มาหมดเลย มาเร็วพี่ตักข้าวให้
ส่งจานไปเลย
ของน้องไม่เยอะเน้นกลับเน้นกลับ
เอาเรามาเริ่มกินกันเลยดี
เรา
พี่ดุยหิวแล้ว
พี่ดูหิวแล้วไม่ใช่อะไรนะพี่ดูหิวแล้วค่ะ
พี่ดูหิวแล้วค่ะ
ขออนุญาตยับค่ะ
พี่ขออนุญาตยืนนะพี่ขออนุญาตยืน
โอเค
อะไรอ่ะ
ขออนุญาตยืนนะ
มันตักไม่ถึง
มันเอื้อมไม่ถึง
มัน
ต้องยืนนะ
พี่ดุยหนุ่ยยืนกระเต่าไหนอ่ะรอเตะข้อค่ะ
กินเลยค่ะ
พี่เบบี้
ประเดิมด้วยอะไรคะ
ไม่กินแกงครับพี่เบบี้
ทำไมอ่ะอุ้ยรู้ดีเอ้ย
รู้ว่า
อันนี้
รู้ได้ไงก่อน
รู้ดีนะ
พี่เบบี้ไม่กินเป็ดหรอ
มัน
ไป ดูดิ
นั้น
ทำไมพี่บุ๊กรู้อ่ะ
ลูกรู้ทุกคนเลย
เอา
หัวดมนี่รู้คนเดียว
เอ๊ะเก็บเลย
นักเลว
แต่ให้น้องเบบี้ตา
ไอ้อะ
อะไร นี่เนื้อ
ให้มันบุ
ไอ้แต่ดู
นี่
พี่ดุยรู้ไหมว่า
ว่า
พี่บุ๊กกับพี่เบบี้อ่ะถึงเขาจะเป็นคู่จิ้นกันอ่ะแต่แบบเวลาเรามองอ่ะมันจะไม่ใช่คู่จิ้นอ่ะ
มันเป็นกูจริงใช่ไหม
เออ
มันเป็นคู่จริง
ใช่ไหมอ่ะเอ็น
เห็นนะ
ได้ข่าวว่า cover
ใช
คู่ด้วยใช่
่
คู่กัน
ใช่พี่ดุย
ใช่ครับ
ใช่มี cover
ฟังยัง
ฟังแล้ว
เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรเหรอวะ
โอ้ อะไรวะ FC ตัวจริงไหมอ่ะ
เพลงอะไรเหรอวะ
เพลงอะไรคะ
เธอกับฉันวันพรุ่งนี้ครับ
ใช่
ลงอ่ะเพื่อน
พี่ดูร้องให้ฟังนะครับพี่ดูร้องให้ฟังนะ
พี่ดูดอยไหม
ลงไปใหญ่ตู้
พี่ดุยง่ายไปนานแล้ว
ใช่
ลงมาปืนนะ
ฉันลำบากกัน
เขาช่วยกัน
สุดยอด
ยอด
แล้วน้องบุ๊กมีเพลงอัลบั้มของกำลังมีผลงานของตัวเองใช่ไหม
มีครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆครับ
ว้าเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะน้องเบบี้ใหม่ด้วย
ตกหลุมรักคนเดิมนั่น
อ่าใช่ครับ
แต่น้องเบบี้มามีเพลงไหมมีผลงานไหมตอนนี้
อ๋อตอนนี้มีเพลงจัดจานเป็นเพลงไม่ล่าสุดนะคะของ Butterfly ใช่ตอนนี้ก็
Butterfly
3.8 ล้านแล้ว
โอ
โอ
ใช่จะ
้
้
4 ล้านแล้วค่ะ
เร็วมาก
เราคิดว่าปีนี้น่าจะได้ฟังอีกเพลงที่เป็นเพลงไหม
ไม่หนีอาจจะเป็นเพลงช้าของ Butterfly
อื
อาจจะ
ม อาจจะนะ
ใช่
อาจจะแต่ไม่
จะ
ยังไม่แน่
ดีนะ
นี่นะคะทุกคนปลาอะไรกันไปด้วย
ปลาพงไหมคะ
ปลาพง
ปลาพงค่ะ
ไม่หมายถึงชื่อเมนูอ่ะ
ปลาสามรส
ปลา
ลอด
มาสามรส
สามรส
ปลาสามลอด
ปลาสามรส
รถเมล์รถที่แต่รถตุ๊กตุ๊กค่ะ
กลิบเลย
เกียบ
เอ็นดู
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าคู่จิ้น
อะไรอะไรอะไรเป็นจุด
ไม่ต้องเท้าความไปตอนที่แบบพี่ไมค์ไอ้ถ่ายคลิปอยู่คนเดียว
อะไรฮะ ถ่ายคลิปอยู่
TikTok แล้วผมเดินผ่านพอดีผมก็เอาหน้าไปงี้
อ๋
คลิปอะไรวะ
เอาหน้าไปงี้
อ
หยอกหยอกหยอก
คลิปไหนอ่ะ
โดนลบไปแล้วมั้งอัน
ที่ไหนวะ ใช่อันนั้นโดน
ตึง
นั้นโดนลบไป
ลิขสิทธิ์
ก็จะเป็นกุจิ้นกัน
ใช่
เกเรานะเดี๋ยวนี้นะ
เขาถ่ายอยู่ผมไปเสนอหน้าอย่างงี้
เขาจับหมดเลยอ่ะ
ใช่
ทำไมพี่บุ๊กหน้าคล้ายพี่เบบี้คะ
เนื้อคู่กันหรือเปล่า
ดีแล้วเลย
อืม
ทำไมพี่ลี่หน้าคล้ายพี่บุ๊ก คะ
อืม
ไม่
เอา
แล้วน้องปูนมาเองนะ
นักหมาน้อง
พี่ดีใจมากเลยที่ได้รับมาท่ารายการนี้โต
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> มันห่างง่ายไปนานถึงว่าได้รับมาคือตื่นเต้นอะ
แต่ทุกคนมันรอไปเลยนะจริงๆ
มุ้ยรอแบบ
จริงๆมี FC มาเม่นเต็มเม่นว่าก็ยะเลยได้ชวนคุยกัน
เนี่ยเรามาแล้ว ถึงจะตามตัวจะมาท่าตัวติดเลย อร่อย
ลูกพี่ดุยเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ชื่อน้องปาคิน
ใช่อ่ะ
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อปลากินเหมือนกัน
ชื่อเล่นอ่ะ
ปลากิน
แล้วชื่อจริงอ่ะ
ปลากิน
นามสกุลอะไรอ่ะ
อาจห้านค่ะ
ฮะ
อาจหาน
ก็ได้ยินว่าน้องมั่งเราเลย
ไอ
อาจหารค่ะ
อาจหานค่ะ
อาจหาร ดื้อดื้อแม่ลูกไปด้วย
ไม่ดื้อค่ะเรียนง่าย ไม่ลงด้วยไม่ขี้ลง
จริงเหรอผมดอกนี้มันได้พอได้ไหม
ได้โปได้โป
เออ
ไม่ลงเลย
ดังแล้วดังแล้ว
รู้งานรู้งาน
น้องวันนี้เนี่ย
รู้งานรู้งาน
แม่ทำงานก็รู้
เฮ้ยเฮ้ยอยากเห็นหน้าพ่อ
เอ้
อยากเห็นหน้าพ่อน้องวาคินมากแล้วก็อยากเห็นนู้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ย เอ้ย
ตื่นเต้นเราจะได้เจอแฟนพี่ดุยแล้วก็อุ้ยอุ้ย
ตื่น นี่ค่ะ
นี่นะคะ
นี่น้องปลากิน
น้องหลับไง
ต้องหลับกล้นกล้นกันแล้วกล้นกัน
น้องหน้าแดงแป๊ดเลย
ไอ้ตา
ตอบพี่ลิลลี่
ไรนี่ น้องนู่นนู่นนู่นเหล็กกล้องเลยน้อง น้อง น้อง ไปทำงานก่อนนะลูก
เละปาน
อยากกวนนะ
น่ารักจัง
บาย
ไอ้นายโอ้โห
โอ้ยไม่ยกบ๊ายบาย
บายบาย
รักพี่ดุย
ยกมือไม่บายกันเนี่ย
แต่ผมดอกหมาก
ผมยกมันโผมันไงเป็นพวกผีหัวลานไง
โอ้ นั่นหัวล้าน ลืมเราทีมงานเดียวกันโต๊ดโต๊ดโต๊ด สำหรับวันนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะคะ
อิ่ม
ใช่อิ่มมาก
ใช่
แต่ว่าบอกก่อนว่าอาหารอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยอร่อย
ใช่ใช่
ใช่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
นี่พี่ชอบปลา
อันนี้คือ
ปลาเหมือนกัน
อร่อย
หนูชอบตรงอย่างนี้หนูไม่ได้กินอันนู้นด้วยแหละ
พี่ชอบมันเลยอ่ะ
มันเลยจนกินเบ้จนเหนื่อยเราจนเหนื่อยพี่ดุยร้านอาหารเขาอะอร่อยจริงๆน้องกับพี่ดุยเคยกินข้าวผัดด้วยไปกินที่ร้านอร่อยมากก็อาหารก็ไม่แพงนะพี่ดุย
ใช่ เคยกินข้าวปลาใช่อร่อยมากค่ะ ไม่แพงค่ะ
อันนี้ก็คือเขาให้เรามากิน
ไม่แพงค่ะ10
เฉยๆ
บาท20 บาทเองค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่ดิวะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หยอกหยอกค่ะ
ร้านนะคะชื่อร้านยงฮงนะคะ
ยงคง
ร้านอยู่ที่สี่แยกชนปรีดาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือใกล้ๆบ้านของน้องลิลลี่
ใช่
เพราะว่าอยู่ใน
ใกล้ๆเองทุกคน
อยู่ในเกตอำเภอ
อยู่อำเภอเดียวกัน อยู่ในตลาดแต่บ้านหนูอยู่ชานเมืองประมาณนั้น
อืม
ร้านอาหารก็สามารถไปกินที่ร้านได้นะคะ ร้านก็สะอาดน่านั่งอยู่คืออยู่ในร้านเลยก็เจ๋มั้งสบายด้วย
เปิดทุกวันนะคะร้านเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันแล้วก็ร้านหาไม่ยากนะคะ ก็ไปกินกันได้นะคะ
ใช่
ร้านยงฮง
ยงห้อง
สำหรับนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะ
อะไรวะคุณ ขอบคุณสำหรับอาหารจากร้านยงฮงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่บุ๊กแล้วก็พี่เบบี้
ค่ะ
ค่
ด้วยนะ
ครับ
ะ
คะเดี๋ยวให้สองคนฝากผลงานสักหน่อย
ผม
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
เร็วๆนี้นะครับบุ๊กจะมีเพลงใหม่ เพลงที่สองของผมเองชื่อเพลงว่าตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆครับ
โอ้ยคนนี้เปล่าวะ
มองหน้าไหม
เฮ้ย พี่รุยใจตรงจัง
ไม่ปีจบแล้วตรงๆไง
อ๋อตรงปิ้งลูด
จบวิ่งเลย
ส่วนของพี่เบบี้
น้องเบบี้ไง
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะออกตอนไหนแต่ว่าฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
ก็สามารถฟังเพลงของ Butterfly ก่อนได้นะคะ
ใช
เพลง
่
Butterfly รายงานตัวแล้วก็จัดจ้านนะคะ ตอนนี้จัดจ้านก็กำลังจะเข้า
4 ล้านวิว
4 ล้านแล้วของพี่บุ๊กก็สามารถฟังเพลงอย่าโทษเขาได้ก่อน
อย่าโทษเขา
เพราะว่าซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอน
ครับ
ค่ะ
คือเพลงอ่ะวางไว้เสร็จแล้วแต่ว่าเหลือแค่จะปล่อยเดือนไหนก็อยากให้
ใช่
ใช่
ทุกคนรอติดตามพี่บุ๊กแล้วก็พี่เบบี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการลิลลี่ชวนคุย
ดุกดุยชวนกินนะคะ
ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามรายการพวกเราได้ใน
ช่อง YouTube ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
แล้วก็เพจ Facebook
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ทุกวันอาทิตย์
5 โมงเย็น
อย่าลืมมาชมรายการพวกเรากันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย